สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมชาญนะครับ อ่ะ ไม่ได้ทำคลิปมา หลายวันพอสมควรนะครับ ช่วงนี้ผมติดภารกิจนะครับหนึ่งเรื่องวัว สองแล้วก็ เรื่องผมทำคอร์ส YouTube ฉบับ Exim นะครับ ตอนนี้ผมสอนถึงบทที่ 9 ละ ก็มีหลายคนมาสอบถามนะครับ ผมก็ อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ใครที่ อยากเรียน YouTube ฉบับ Exim ก่อนที่ผมจะปิดคอร์สน่ะ ผมมีราคาพิเศษให้นะครับ ถ้าหากว่าผมปิดคอร์สแล้วผมจะคิดในราคา 2,970 นะครับ แต่วันนี้นะครับผมคิดให้คุณในราคา 997 และแถมยังไม่พอนะครับ ผมแถมสกุลเงินหลักและสกุลเงินรองให้คุณนะครับ ซึ่งสกุลเงินหลักย้อนหลังให้คุณ 2 ปีพร้อมกลยุทธ์อะไรทั้งหมดให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่งจะปิดคอร์สประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบๆด่วนนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของเงิน US นะครับ เนื่องจากว่า มีคนมาสอบถามผมค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับเงิน US นะครับ เงิน US ผมต้องบอกก่อนว่าสำหรับส่วนตัวผม บอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ ไม่น่าเล่นเลยสำหรับผมช่วงนี้นะครับ คือวันนี้29กว่านะครับ ถามว่าทำไม29กว่านะครับ ผมจะบอกคุณให้นะครับ ตั้งแต่ที่ท่านโจไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย ค่าเงิน US มันค่อนข้างที่จะ อ่อนค่าลงมากนะครับทำให้เงินบาทมันแข็งค่าขึ้น ซึ่งสกุลเงินอื่นเนี่ย มันก็ยังสวิงอยู่นะครับ US เดือนแล้วไม่ค่อยทำกำไรทำกำไรแค่แคบๆ5ถึง10 สตางค์ครับ เช่นสาเหตุผมจะบอกให้นะครับ มีอยู่ไม่กี่ประการนะครับหนึ่ง ท่านโจไบเดนเนี่ยคุณอย่าลืมนะครับ เขาต่างจากทรัมป์นะครับทรัมป์เป็นนักธุรกิจมาก่อนครับ พื้นฐานของโจไบเดนคือเป็นทนายความมาก่อน แล้วก็เป็นนักการเมืองมานะครับ เช่น เป็น ทนายเป็นสวอะไรพวกเนี้ย เช่นเขาจะมองภาพธุรกิจอะไรไม่ค่อยออกนะครับ เช่นสิ่งที่คนที่มาจาก ทนายหรือว่าการเมือง สิ่งที่เขาทำได้ก็คือ ขึ้นภาษี พิมพ์แบงก์ งั้นจึงทำให้ เงินน่ะมันไหลมามากมากนะครับ แล้วประกอบกับโควิดนะครับ คนต้องการใช้ US มันน้อย แต่พิมพ์ออกมาเยอะและเก็บภาษีอีกต่างหากนะครับบอกให้ เช่นมันจึงทำให้เงิน US นั้น อ่อนค่าลงไปค่อนข้างที่เยอะนะครับ เช่นใครที่จะเล่นเงิน US ช่วงนี้ผมไม่แนะนำนะครับผมบอกให้มันจะไม่ได้กำไร หลายคนนี่ฟูมไฟมาหาผมนะครับ ซื้อ3ประมาณ31นะครับ วันนี้29.97ที่ทำคลิปวันเนี้ย เช่นผมไม่แนะนำนะครับ ผมโดยส่วนตัวผมขนาดผมยังไม่ได้ซื้อนะครับสำหรับเงิน US ช่วงนี้ อย่าลืมนะครับ พื้นฐานของ US ถ้าหลายคนที่ตามผมมา คุณจะรู้ว่า เงิน US ไม่ได้มีพื้นฐานที่เป็นเขาเรียกว่า เท่านี้ผมยกเงินน่ะ ขึ้นมาเนี่ย อันนี้สมมุติว่าเป็นเงิน อันนี้มันคือทองคำนะครับ ที่เราถือทุกวันนี้คือทองคำคือที่เราถือนี่เป็นตราสารเป็นทองคำแต่เงิน US อ่ะ คือกระดาษนะครับ เหมือนวันนี้ผมยกกระดาษเปล่ามาเฉยๆอ่ะเหมือนวันนี้ ผมถือกระดาษ อะไรมาสักอย่างเนี่ย อ่ะ เนี่ยสมมุติอันนี้เป็นเงิน US ก็แล้วกันพอดีไม่ US กันมันคือกระดาษเปล่า แต่สิ่งที่เงิน US มันอยู่ได้ ก็เพราะว่า หนึ่ง ทุกคนที่จะซื้อ อาวุธอะไรต้องใช้เงิน US ทุกคนที่จะซื้อน้ำมันก็ต้องใช้เงิน US กองทุนสำรองระหว่างประเทศก็ต้องใช้เงิน US มันก็เลยทำให้เงิน US มีพลังอำนาจ แต่ถึงเวลาหนึ่งถ้าสมมุติว่าการพิมพ์เงินมาเยอะ หรือว่าการมีเงินที่พิมพ์มาเยอะเกินไปอ่ะ คือพูดง่ายคือของมีมาก และความต้องการมันน้อย เงินมันก็อ่อนค่าอ่อนค่าลงอ่อนค่าลงอ่อนค่าค่าลง นะครับ ผมฝากไว้นะครับ US ช่วงนี้ไม่แนะนำ ถ้าไงรอดูอีกสักช่วงครับ สักเลย15วันไป แล้วคุณ จะรู้นะครับว่ามันจะไปในทิศทางไหน แต่ผมบอกช่วงนี้ยังไงก็ไม่น่าเล่น ใครมาถามผม ผมบอกเลยว่าไม่น่าเล่นนะครับ ไม่น่าเล่น คุณไปพิจารณาสกุลเงินอื่นนะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ